สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณมารีวิวขนมญี่ปุ่นกินได้กันอีกแล้ว เป็นไอติม สำหรับไว้กินหน้าร้อน นี่ค่ะ ข้างในมันก็จะเป็นถาดๆแบบนี้ มีก้อนไอติมมาให้4ก้อน มันสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ แล้วก็มีเป็นผงๆ แล้วก็เป็นน้ำๆ แล้วก็มีไม้ไอติมมาให้4แท่งนะคะ มีไม้ไอติมจิ๋ว นี่เป็น เอาไม้ไอติมมาเสียบกับก้อนๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นไอติมจิ๋วแบบนี้
เอามากินแล้ว
เฮ้ยยังไม่เสร็จ
เอาเหรอ
<laughs> รีบจังเลยนะ
แล้วก็เสียบไม้ก็พร้อมกินแล้วดิ
ยัง
เอ้ยแล้วต้องไปทำอะไรอีกอ่ะ
ต้องไปจิ้ม
อ๋อ
แต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะเนี่ย พี่เอาสีฟ้าหรือสีชมพู
หืม
เอาสีฟ้าหรือสีชมพู
เอาสีฟ้าก็แล้วกัน
เสร็จแล้ว4ก้อน ทีนี้ก็แกะไอซิ่งกับ พวก
เฮ้ยเผลอปิดไฟ
โอ้ย หน้าดำ กับอันนี้เป็นอะไร น้ำเชื่อมเหรอ
เอามาดูสักแท่ง อันนี้เขากินได้หรอปะ
ยัง
อืมกลิ่นก็โอเค
นี่สองช่องนี้ช่องไหนก็ได้ บีบลง
โอ
ไป้
น้ำอะไรวะเนี่ยแล้วมันจะเข้ากับไอติมเหรอ อ่านวิธีทำมายัง
ไม่รู้ อ่านแล้ว
อ่านออกเหรอ
ไม่ออก
นั่นแหละอ่ะ
มันก็ทำเหมือนกล้วยจิ้มนั่นแหละ
อะไรคือกล้วยจิ้ม
เคยทำอยู่ กล้วยจิ้มช็อกโกแลตขนมญี่ปุ่น
แล้วมันจะเย็นเลยใช่ไหม
ไม่รู้ต้องลองดู นี่แล้วก็เอาไอติมจิ้มกับไอ้น้ำ
โอ้เป็นไอติมชุบน้ำ
แล้วก็จิ้มกับผง
อืมไม่ต้องรอน้ำแห้งก่อนเหรอ
ไม่ต้อง
ไหนชิมสิ
นี่มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อชิมก่อนเลยชิมก่อนเลย
ชิมเลยนะ เหนียว
เหนียวเป็นเหนียวยังไงอ่ะ
มันหนึบหนึบอ่ะ
อืมแล้วอร่อยไหม
ก็อร่อยดีนะ
มันเย็นป่ะ
ผงเนี่ยมันเย็นนิดๆเย็นนิด
อ๋อคือผงเย็นเหรอ ไหนลองดิลองดิ
ๆจิ้มเลย
ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย
ก็เย็นดีนะ แต่ไม่เท่าไอติมที่กินเมื่อกี้
อืม
ไอติมของกิน
ตัวอย่างนี้ใช่ไหม
เปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
ปึ๊บ
มันก็มีเย็นอยู่นิดหน่อย
เฮ้ยเอาไม่ขึ้น เออทำง่ายว่ะ ไม่ต้องไปนั่งปั้นนี่เลยเอามาถึงปุ๊บเสียบไม้เลย
ใช่ ง่ายดี แล้วก็จิ้มผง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 จะเป็นตัวเย็น
หนึ่งฝั่งนี้ยังไม่โดนน้ำ
จิ้มไปเยอะๆเลย
อืม เฮ้ยเป็นก้อนเลยอะติดอะ
ไม่เป็นไรก็ติดเป็นก้อนนั่นแหละ
อืมชิมดิ อืม อืมมันหนึบๆอยู่นะ
หนึบหนึบเหมือนลูกัส
ไอ้นี่ผงเย็นๆเหรอชิมผงดิ
ผงเย็น
อืม
กินผงเปล่าเย็นมาก
ผงเย็น
ผงหมดก่อนไอติมแล้วเนี่ย
ๆอืม
ผงมันต้องจิ้มไอเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย มันออกหวานนิดๆด้วยนะ
อืม แต่เย็น
อู้เย็นจริงด้วย ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลย
อืม
คุณบอกว่าชิ้นเดียวไม่ใช่เหรอ
บอกตรงไหนวะ
บอกตอนนู้นอ่ะ
นึกไม่ออกละ
เอ้า
อืมกลับมาเลี้ยงหน้าเฟิร์นเหมือนเดิม
อร่อยมาก สีชมพูมันจะต่างกับสีฟ้ายังไง
เฟิร์นรสเปล่าต้องลองว่ะ
อ่ะ
เย็นลงคอแล้วผงตัวเนี้ย เฮ้ยน่าเอามาทาตัวทาตัวมันจะเย็นไหม
มดขึ้น
แปลกๆไม่รู้สึกเย็นเลย
ต้องกิน
เออชมพูต่างกันเนี่ย
ไม่ต่างกันเลย
อืม
ฟันจะหลุดอ่ะ
อืมเหรอเฮ้ยงั้นกินไม่ได้แล้วปะ
<laughs> กินได้ จิ้มผงให้เยอะๆเลย
ไปปิดคลิปหน่อยเราจะได้กินต่อ
บ๊ายบาย
เฮ้ยแค่นี้เลยเหรอ บ๊ายบายแค่นี้ง่ายเลยเหรอ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ
พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
จะแปลให้ไม่ใช่พูดว่า ถ้าชอบก็อย่ากดแชร์ เก็บไว้เอ้ย มันฉีกแบ่งเว้ย พับแล้วใครได้อีกเหรอเมื่อกี้แปลไม่ทันพูดใหม่ดิ
กด subscribe กดไลค์กดแชร์
ก็แปลไม่ออกอยู่ดี
แล้วไม่หมด
โอเคงั้นไปบ๊ายบายดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์
โอ้ยแขนบังหน้า <laughs> ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อร่อยอ่ะ เย็นดี
อืมจุ๊บจุ๊บ
แอบถ่ายเบื้องหลังเหรอ
เปล่ามือมันแข็ง
กดไม่ลงหรือไง
อืม อัดเสียงเคี้ยวติดปะวะ
หนุกมาก